อัพใหม่นะครับเมื่อวานสียังไม่โดนใจนะครับอัพใหม่อัพใหม่อัพใหม่นะครับ ทำไมโฟกัสนะ
ทำนานไหมครับช่าง
ก็ประมาณยี่สิบนาทีเมื่อกี้ยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมง แต่ต้องต้องมีตัวนี้นะต้องมีตัวไดร์เป่าผม เพื่อจะเป่าความร้อนพอเราลองพื้นเหล็กเราก็เป่าลงพื้นเสร็จแล้วก็เป่าเราก็พ่นเสร็จแล้วก็เป่ามันก็จะ เนี่ยจะได้ประมาณนี้สีก็ไม่ย้อยด้วย เดี๋ยวจะไปต่อกันที่โชคหน้า ไปต่อกันที่โชคหน้าครับ
สีอะไรครับช่วงหน้า
โชคหน้าเอาเป็นสีเดิมๆสีบอลเฮน สีบอลเฮน
บรอนซ์
กูขับโซนิก รถปั้นใหม่นะครับรถปั้นใหม่ครับ อันนี้ <coughs> นี่ เอ พี ครั้งก่อนนะครับ เอ พี พีรอบก่อน ทำเสร็จไปแล้วนะครับท่อ ครับ เอ พี รอบก่อน โอเคครับขวาถ้าถ้าถูกถ้าถ้าถูกใจก็ขวากดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามไปด้วยนะครับช่องเหมกระบี่บางจ๋า